ตาไปทางไหนน้อนี่ดู ตาไปทางไหนเด้อนอนลงจิ้งหรีดบ่ ไปทางไหน หาตาก่อน
เอาทายมาทางนี้วะ
ไปทางไหนน้อตานี่ ไปหาตาก่อนนะไปทางไหนน้อในบาทนี่
อืม
โอ้นั่งอยู่พุ่น ตาเฮ็ดหยังตา
โอ้เฮ็ด ออมสินไม่กระบอกไม้ไผ่เนี่ย
อ้าว นึกว่าไปทางไหนนั่งอยู่นี่เองเฮ็ดหยังนี่
นี่กระบอกออมสิน
บ่สิน
อืม
นี่ได้จักอันแล้ว
อันที่สามยังมาแล้วเลย
ติใส่
ที่แล้วงามบ่เก็บ
โอ้ <laughs> โอ้ก็บอกใหญ่แท้ตา
เอา ใส่มือละบาท
ปาด
มือละบาทนี่ก็โธ่
เบิ่งดูเดี๋ยว
อืม
โอ้ก็บอกออมสิน <laughs> เออใส่หมดนี่รวยเด้ตา
อืม <laughs> โอ้ย
เนาะ
อืมอยู่ซื่อๆก็จักสินั่งอยู่เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้โห ไหนตั้งเบิ่งมันยาวปานใด
พู้นแหล้ว
โอ้โห ติดกันเนาะมันยาวไม่เท่ากัน
เอา มัน
ปาด
อันนึงอยู่กลาง <laughs> ไล่กันก็
โอ้อันนี้ยังบ่แล้วทีนี้
อืมยังบ่แล้ว
อือหือกับ ถังออมสินเนาะ ปาด ยกลำหนึ่งที่ตา
หือ
งามแท้วะ ยกจากอันที่
อืม
เอออะไรนี่นะ
อืม
<laughs> โอ้โห ออมสินนี่อย่างออมสินยักษ์นี่นี่มีตังใส่บ่น้อนี่
อืม อยากแล้ว
เอ
มีบ่มีก็เฮ็ดไว้ก่อนตัวเนาะ
อ เนาะ
นั่งอยู่ซื่อเว้ย
คัก โอ้ลอกเปลือกมัน
อืม
นี่ โอ้โหลอกเปลือกมันรู้สึกงามเลยเนาะ
อืม อืม
เออ
มือเบาๆ
มือเบาๆ
รอเปียกอืม
ปาดออมสิน
อืม
ใส่เต็มสามอันนี่คักเนาะ
อืม อืม
อืมน้ำมวนเนาะ
อืม
ตีตื้อ โอ้เห็ดสละเอียดยิบเลยเนาะ
เอา มันบ่ละเอียดมันสิปัก
โอ้
เขียนมันสิปักมือมันเป็นไม้ไผ่
ละเอียดยิบเลยออมสินตาเนี่ย
ออมสินตาเนาะแม่นออมสินยาย
โอ้ยเห็ดหลายปานนี้มีตังใส่บ่น้อหวาน
โอ้มันอาจมันจะมีสักมือเนาะ อืม
สักวันหนึ่งเด้
อืมสักวัน
ต้องมีสักวันเด้ โอ้
อีกแล้วต้องมีสักวันต้องมีสักวันกระตังใส่ออมสินในวันละบาทก็ยังดี <laughs> ไม่มีตังใส่ สองสามวันใส่ที ก็มันกำลังดี เพราะว่าออมสินมันใหญ่ ไอ
อืม
อันนี้ขั้นตอนที่สองนะนี่
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ็ดง่ายๆเด้ เอากระดาษทรายถูให้มันละเอียดบ่ให้มีเสียนมีหยังพู้นแหละ
เอา นี่
อืม ไม่ใช่ว่าเฮ็ดของเล่นๆเด้อ
เอากระดาษทรายถู
อืม
ป๊าด เฉพาะมันละเอียดเนาะ
อืม คนละเอียดเนาะ อืม มันก็ยังนั่งถูนั่งแซะอยู่จั่งซี้แหละ อืม ยังมีทรายละเอียดอีกนะทีหนึ่ง
เดี๋ยว
อืมบ่ว่าว่ามีแค่นี้แหละ
เว้ย เฮ็ดละเอียดคักเนาะ
อืม คนละเอียดเนาะ
ไหนทรายละเอียดอยู่ทางใด
นี่
ไหนลองถูดิ โอ้
เดี๋ยว
นี่นะทรายละเอียด
อืม มันยังถูอันหยาบยังบ่แล้ว
อืม โอ้ย หลายขั้นตอนแท้
อืม นี่เอาทรายละเอียดหุโอ้ยงามอยู่
สะอาดคักสะอาดแน่เนาะ ปานว่าจะเฮ็ดไปประกวดเนาะ
โอ้
ละเอียดยิบ
เป็นเฮ็ดเนาะยายเนาะ
ทำละเอียดยิบฝีมือ <laughs> นี่เขาว่าฝีมือตัวนี้
งานการฝีมือเนาะเขาเฮ็ด บ่ว่ามันงาน ลวกๆ
เดี๋ยว ตู้ออมสินนี่มันมีรหัสกดออกมาไหมตา
มี
เนี่ย
อืมรหัสมีมีดก็เลีย
เนี่ย
อืม
<chuckles>
ไว้พวก
ติ
เออ
อ๋อ บ่มีรหัสไอ้ส่วนตัวติ
อ้าว อืมอันนี้ขั้นขั้นตอนอันนี้แล้วทีนี้
โอ
ทรายละเอียดลงแล้วทีนี้
้ รายละเอียดไหน
อืม นี่นี่ทรายละเอียด
โอ้ บ่มีรหัส ว่าติ
อืม
มีแต่อีโต้อย่างเดียวที่จะเอากดออกได้นี่
ตัวอย่างเดียว ที่ออกได้
โอ้
รหัสหายาก
จ้ะ เงียบเลยเนาะ
อืม ยาย
อืม
นี่คันเต็มนี่บ่มีรหัสบ่มีอิหยังบ่มีบัตร เอ ที เอ็ม กดออกหรอกเด้
เต
อืม
<laughs>
อืม
บ่มีรหัสกดออกติ
บ่ตู้นี่บ่มีอืม
นี่ เออเฮ็ดจั่งใดสิได้ใช้กัน
มีแต่ผ่าออกอย่างเดียว
ติ
ที่จะได้ใช้
มีแต่ผ่าตัดติ
อืมมีแต่ผ่าตัด
โอ้ ตู้ ตู้นี้ไม่ ไม่มีบัตรกดเนาะ
บ่มีบัตรกด
มีแต่ไปผ่าตัดอย่างเดียว
อืม
โอ้
แน่นอนบ่ล่ะตู้
ถึง ถึงจะได้ใช้เนาะ
อืม
โอ้ เป็นจั่งซี้เนาะ
แน่นอนเด้ตู้
ระบบ ระบบไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม กด <laughs> ไม่มีรหัส
<laughs> ตู้ตาบ่ต้องห่วง
ไม่มีรหัสเนาะ
อืม
มีแต่รหัสอย่างเดียวคือผ่าตัด
ตู้ตาเออสุดยอด
<laughs> คือผ่าตัดอย่างเดียวถึงจะได้ใช้
มันเป็นอย่างหันซ้ายหันขวา
ก็เฮ็ดละเอียดเกินเนาะ โอ้ วันนี้แดดสลัวสลัวแดดดีเนาะตาบ่ค่อยร้อนเนาะ
อืม อืม
ใกล้จะเสร็จยังเนี่ย
อย่าให้มันฮ้อนหลาย โอ้ยังอีก
ดิ อีก
นานเติบอยู่
ดิ
เจาะหูใส่สายคนยายเอ้ย
เจาะรูติ
อืมเจาะหูใส่สายเอาไว้ห้อยเด้อเนี่ยทะลุแล้ว
เจาะรู
อืม
อืม
เรื่องเดี๋ยวมันจะไปตรงกัน
เจาะรู ใส่สายสะพาย
เจาะรู
ใส่สายสะพาย เอาไว้ห้อยติ
อืมเอาไว้ห้อยตัว
เอาไว้ห้อย
อืมมันบ่มีสายห้อยมันก็เป็นไหนมันบ่เบิ่งบ่ดีตัวเนาะน่าตรงกันบ่ยาย
จงอยู่วะ
ตรงอยู่มั้งเบี้ยวน้อยยังไงช่าง
ช่างมันเถอะ
หนึ่งอันแล้ว
หนึ่งอัน อันที่สอง คนอยู่บ่เป็นสุขเนาะ อ่าอันที่สองเริ่ม
มันไปอยู่อันนี้มันก็อยู่ว่าเป็นสุขคือกันไม้ไผ่ มันก็ดิ้นไปดิ้นมาคือกันแหละ อืม อยู่ว่าเป็นสุขอยู่เป็นหยุด อืมสองอันแล้วยายเอ้ย
สองอันแล้วติ
อืม สองอันแล้ว
อ่าอันที่สอง
โอ้เกี่ยวหน่อย เย็นเย็นมีสามอันนึงดอก
อัน อ่าอันที่สาม
อืม ถ้ากระดกกระเดกแม่อยู่ชื่อมึงไหม
อันที่สามจ้ะ
อ่า แล้วแล้วที่นี่ยาย
เสร็จแล้วเนี่ย เออเสร็จแล้วเว้ย
เดี๋ยว เอ้ย ถูหูมันสักหน่อยก็
ถูหูมันจักน้อยติ
อืม
รถใครวะ
สะพายเบิ่ง <coughs> เห็นบ่นี่สายสะพาย
สายสะพายเออค่ะ
อืม เขาท่าบ่
เข้าท่าเนาะ
เอ อ
เออ
นี่สามอันก็มี อันนี้ก็มีนี่
แน่
เออ
โอ
โอ้เนี่ยสองแล้วนี่เห็นบ่
้ อืม
นี่อีกอันหนึ่ง
เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วอืม
เสร็จใช่ไหมนี่ ขั้นตอนสุดท้ายติ
เดี๋ยว อืมขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยว สะพายเบิ่งก่อนไหม
สะพายดู
อืม
เดี๋ยว
อืม
เออ <laughs>
นี่ดีวะล่ะ <laughs> อืม
เออ อืม
เออ
โอ้ งามเนาะ
อืม งามบ่
งามอยู่
อืม อ่า
เออ สาย ปาด ออมสินสามอันเนาะ
ไอ้นี้ เขาไอ้นี่ตัวเนี่ย
อืม
อืม ไอ้ ตู้ เอ ที เอ็ม บ้านเนาะ
เด้
อืม ไม่ต้องใส่บัตร
โอ้ เด้
อืม บัตรรูดกับบ่มี
เด้
อืม
เออ เข้าท่าเนาะตา
อืม อืม เห็นไหมเห็นไหมสามอันเล้
โอ
ย
สามอัน <laughs> เออ
<laughs> อันเบ้อบ้าเลย
ดูเลาะข้างๆกันเนี่ย
เออ อ้าว
สาย เออ
อืม
นี่สายสะพาย
อืม อืม
อืม ตัวนี้งามเนาะตา
อืม งามเนาะอืมสายมันสีชมพูเนาะ
เอามาดูสายตัวนี้ดู
อืม
ถือดู
อืม
เออ
เห็นบ่
งามคักเว้ย
อืม
โอ้ งาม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  เสร็จเนาะ เป็นอันว่าเสร็จเนาะ
เสร็จแล้ว อืมขั้นตอนสุดท้าย
เออ
เรียบร้อย
ไปเสร็จไปสะพายดู
อืม
สะพายดู
<laughs>
ไปสะพายไปเก็บ
ไป อืม
โอ้
โอ้ดังดีเลยเพราะมันก็รอแท้
<laughs>
โอ้
เออ
มันหลายอันโพด
<laughs> สะพายออมสินไม่ไหวแล้วตา
<laughs>